ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานะประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานะประจําวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานะประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่14มีนาในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า พายุแห่งควมย่านและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเหียนหู้และสามคัคคีทําหว่วมกันในมื้อน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่4ข้อที่35ถึงข้อที่41พระธรรมมาระโกบทที่4ข้อที่35ถึงข้อที่41ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่ตเป็นนี้ ตอนคำในวันเดียวกันนั่นพระเยซูเจ้าได้กล่าวแก่พวกสาวกของรปองว่าให้พวกเขาข้ามทะเลสาบไปฟากนั่นเถาะสะนั่นพวกเพิ่นจึงลาปรชะสชะนแล้วลงไปในเหือที่พระเยซูเจ้านั่งอยู่แล้วและพากันขี่ไปนอกนี้ยังมีเหือลำอื่นอีกหลายลำน้ำไปด้วยแล้วล้มพยุก,ก็เริ่มพัดมาแหงและฟองนำ้ำซัดเข่าเรือจนเหือเกือบจะเติมม้วยนำ้ำ ส่วนพระเยซูเจ้านั่นนอนหมุนหมอนรับอยู่ท้ายเหือสนั่นพวกสาวบกจึงไปปุกพระองค์ว่าพระอาจารย์เอ้ยท่านโบ,บเป็นห่วงพวกขน้อยบ่พวกขน้อยกําลังจะจมน้ำตายอยู่แล้วพระองค์จึงตื่นขึ้นมาและก่ลาวแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบแม่เล้วลมกดเสาฟองน้ำก็สงบเงียบทั่วไป แล้วพระเยซูเจ้าก็กล่าวต่อพวกสาวกของพระองค์ว่าเป็นอย่างพวกเจ้าจึงย่านพวกเจ้าบ่มีความเสือ่อบ่แต่พวกเพิ่นตกใจย่านหลายทั้งว่าต่อกันและกันว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใดหนอแม่นเตนลมและฟองทะเลก็ยอมฟังความเพิ่นท่านผู้ฟังที่ขลรบ ในโฆษณาทางโทรภาพที่คอยเห็นบโบดนมานี่มีหญิงผู้หนึ่งคอยท้าถามคนในกลุ่มที่เบิงโทรภาพว่าเจ้ากำลังแหนมหาอย่างมาร์กคอยกำลังแหนมหาตัวเองในแบบที่จะบอตัดสินใจเห็ดอย่างเพราะความยานเราตอบจริงจังโดยบบได้คิดว่านางถา,ถามถึงสิ่งที่เรามักเบิงในโทรภาพว้าวคอยบบคิดว่าโฆษณาทางโทรภาพจะแทงใจดำคอยเซนนี้ แต้คอยเข้าใจมาร์กผู้นาสงสารบางเทื่อกคอยเองก็ห่้งซึกอายที่ความย่านมักน้ำหนาชีวิตของคอยท่านผู้ฟังที่ขารพสาบุกของพระเยซูเคยประสบกับอำนาจแห่งความย่านเซนกันเมื่อพวกเขาข้ามทะเลสาบพญุก็เริ่มพัดแหงความย่านเขาครอบงำและพวกเขาคิดว่าพระเยซูเจ้าบ่ห่วงใยพวกเขาพวกเขาจึงกล่าวว่าอาจารย์เอ้ย ท่านโบเป็นห่วงพวกขน้อยบบพวกขน้อยกำลังจะจมน้ำมตายอยู่แล้วความย่านบิดเบือนการเบื้องเห็นของสาวกเข็นให้พวกเขาเบิงบ่งโบเห็นความหวังดีของพระเยซูที่มีต่อพวกเขาหลังจากที่พระองค์ทรงห้ามลมและคลื่นแล้วพระคิดทรงตำหนิพวกสาวกด้วยสองคำถามกินใจว่าเป็นอย่างพวกเจ้าจึงย่านพวกเจ้าโบมีความเสื่อบอท่านผู้ฟังที่ขลุบ พยุพัดเข้ามาในชีวิตของพวกเขาเซนกันแต่คำถามของพระเยซูอาจส่วนให้พวกเขามีมุมมองที่ถึกต้องต่อความย่านคำถามทําอิฐของพระองค์เสิ้นนชวนให้พวกเขาหูจักความย่านของพวกเขาคำถามที่สองนำพวกเขาให้ไหวใจมอบความหูซึกที่บิดเบือนให้พระองค์โดยการทุ่นขอให้พวกเขามีสายตาที่เบิงเห็นการท้งน้ำของพระองค์ ผ่านพายุใหญ่ที่หุนแหงที่สุดในชีวิตท,ท่านผู้ฟังที่ขลบขอให้ท่านผู้ฟังทุกฐานคิดและใครควรบึงน้ำกันว่าเจ้ากำลังประเสริฐกับพายุใดอยู่ในเวลานี้เจ้าจะมอบความย่านและความหูซึกที่มีให้พระเยซูเมื่อมีพายุและขึ้นซัดเข้ามาได้อย่างใด แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานะประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานองค์พระผู้ปวยผู้เปี่ยมด้วยความหักขอบคุณที่ทรงอยู่ทามกลางพาุย์เสมอเมื่อข้าพหลงเคลื่อนผ่านเหตุการณ์ที่น่าย้านในชีวิตโปรดช่วยให้ข้าพหลงทูลต่อผหลงและมอบความย่านให้กับผะองลงในมื้อน,นี้อธิษฐานโดยค้ามเสื้อในนามสือพระเยซูคริสต์เจ้าอามน